สวัสดีครับ นะก็คุณ เคยรู้สึกว่าท้อแท้ทุกข์เศร้าหรือหมดกำลังใจไหมครับ หรือว่ารู้สึกว่าเหงาไม่มีใครนะครับ รู้สึกว่าโลกมันโหดร้ายนะครับ รายได้ก็ หายากขึ้นนะครับ มีความรู้สึกนี้ไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกเนี่ยก็จะมีการข่าวของการทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ฆ่าตัวตายเยอะขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เราสามารถ แก้ได้นะครับด้วย mindfulness นะครับ หรือว่าแก้ได้ จาก mindfulness ที่อยู่ในตัวเรานะครับ ซึ่ง เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความรู้สึกจิตตก ความรู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เกิดจากความคิดข้างในของเรา ที่เราอะรู้สึกเศร้าออกมา คราวนี้โดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เวลาเราเจอเหตุการณ์ใดๆ เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะใช้ความคิดของเรา ซึ่งความคิดของเราเนี่ย จะเขาเรียกว่าถูกปลูกฝังหรือว่ามีประสบการณ์จากในอดีต ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยในอดีตของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ จะมีเขาเรียกว่ามีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกผิดพลาดเยอะนะครับ แล้วเวลามีเกิดเหตุการณ์หรือเรื่องเรื่องนึงนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะใช้ประสบการณ์จากในอดีตเนี่ย มาตัดสินนะครับ ในเหตุการณ์ปัจจุบัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยพอเอาประสบการณ์ที่ผิดพลาดบ่อยๆมาตัดสินในปัจจุบันเนี่ยก็จะออกมาเป็นแนวสลบซะส่วนใหญ่นะครับ พอเราคิดลบบ่อยๆบ่อยๆในหนึ่งวันเนี่ยเราคิดลบหลายๆเรื่องเข้าเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกมีความทุกข์นะครับ รู้สึกเศร้า รู้สึกจิตตก ไม่อยากทำอะไรนะครับ ไม่มีพลังในการดำเนินชีวิตนะครับ ซึ่งนะครับพอมันเกิดจากความคิดของเราเนี่ย มันไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ สิ่งที่จะช่วยไอ้เรื่องราวเหล่านี้ได้ที่เราเกิดความรู้สึกนี้ได้เนี่ย ก็คือตัวเราเองที่เราจะต้องสร้าง mindfulness ขึ้นมานะครับ บางคนก็อาจจะเคยฝึกมาตอนเด็กๆ โดยไม่รู้ตัวนะครับ บางคนไม่เคยฝึกเลยนะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ นะซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ ก็ไปเจอนะครับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่บอกให้ฝึกเรื่องของ mindfulness ขึ้นมานะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาเรามีอะไรเราก็จะทุกข์นะครับ จนทุกวันนี้เราพอมี mindfulness ขึ้นมานะครับ ใช้ในการกรองความคิดของเราอีกหนึ่งทีเนี่ยนะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากความคิดที่ทุกข์มาเป็นความสุขได้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยในความคิดของเราเนี่ยจะมีแค่ชั้นเดียว สมองเราก็จะสั่งการ สมมติเราเลือกเจอเรื่องราวใดหนึ่งเนี่ย เราก็จะตัดสินใจไปอย่างนั้นเลย ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมองว่าเฮ้ยวันเนี้ย ทำไมเราทำงานที่บริษัทให้เงินเดือนน้อยจัง แต่ทำไมงานเยอะจังเลย เรารู้สึกแบบเหนื่อยมากเลย นะครับ แต่สังเกตว่าผมก็จะเคยเจอคนอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มองรู้สึกว่าไม่เป็นไรงานเยอะเนี่ยเราจะได้ฝึก เพื่อไปทำธุรกิจของตัวเราเอง เห็นไหมครับทำไมสองคนเนี้ยถึงคิดต่างกัน พวกเราคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคนที่คิด แบบที่หนึ่งคือรู้สึกว่างานเยอะเหนื่อยเงินเดือนน้อย กับอีกคนหนึ่งรู้สึกว่า ให้เงินเดือนเท่านี้ ทำงานเยอะๆดี เขาจะได้เก่งขึ้น เขาจะได้มี เขาเรียกว่า ไปทำธุรกิจหรือมีฝีมือเพื่อสั่งสมประสบการณ์เนี่ยไปทำธุรกิจของตัวเองได้เนี่ย คิดว่าคนไหนเนี่ย จะประสบความสำเร็จมากกว่ากัน เห็นไหมครับ ซึ่งนะครับผมก็เจอเยอะแยะมากมายเลยในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้ววันนี้ก็เจอลูกน้องนะครับที่มีความคิดแตกต่างกัน ซึ่งส่วนใหญ่ 95% เนี่ยจะคิดว่าเหนื่อยท้อแท้ แต่จะมีอีกประมาณ 5% เองที่ประสบความสำเร็จแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งเรื่องราวอย่างเงี้ยเราจะต้องแก้จากในตัวเราเองนะครับ บางคนนะครับเคยสังเกตไหมครับว่า คนเกือบทุกคนเลยนะครับ 99% จะมีปมบางสิ่งบางอย่าง ที่ติดมาในอดีต นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถแตะต้องได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผู้หญิงบางคนเนี่ย โดน แฟนทำร้าย ก็จะเป็นปมทำให้ไม่อยากคบผู้ชายรู้สึกว่าผู้ชายทั้งโลกเนี่ยจะทำร้ายตัวเองตลอดเวลา นะครับ บางคนโดนหุ้นส่วนโกง แล้วแบบเคยจากที่มีเยอะๆโดนโกงไปหมดเลย ก็จะรู้สึกเป็นปม หรือบางคนเป็นปมจากอดีตเลยนะครับตั้งแต่เด็กโดนตีโดนทำร้ายร่างกาย เคยเจอไหมครับคนที่เขารู้สึกว่า เราเจอคนที่โตขึ้นมาคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าพอคุยไปคุยมาเนี่ย ตอนเด็กๆเขาเจออะไรร้ายๆหนักๆมา จนโตขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ปกติ นะครับ เป็นคนรู้สึกว่าพอคุยไปคุยมาเขามีปมเล็กๆที่ คนเหล่านี้นะครับ ถ้าสังเกตนะ เขาจะไม่สามารถแก้ปมเหล่านี้ด้วยตัวเองได้ เพราะว่าเขาไม่รู้จักคำว่า mindfulness ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเลยบอกว่าถ้าวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์นะครับ วิธีการฝึก mindfulness มันต้องฝึกนะครับ เพราะว่าทุกคนสามารถมีได้ แล้ว ทุกคนเนี่ยจะสามารถแก้ปมของตัวเองได้ ผมเชื่อว่า 99% เนี่ย ทุกคนก็ต้องมีปม แต่ ไม่รู้ว่ามันเป็นปม อย่างเช่นบางคนเนี่ย พอเพื่อนมาพูดกระทบปมตรงนั้นปุ๊บอะเราจะรู้สึกว่าเราขึ้น เราโกรธ เรารู้สึกว่าจิตเราแบบ พุ่งพล่านมากหรือจิตตกรู้สึกเสียใจมากๆเลยทั้งๆที่เพื่อนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นอะไรวะเรื่องนิดเดียวเองทำไมมึงโกรธขนาดนี้ทำไมมึงเสียใจขนาดนี้ เพราะว่าปมแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมครับ เราก็จะไม่รู้หรอกเราต้องลองสังเกตตัวเองดูว่าเรามีปมไหมแต่โดยส่วนใหญ่ครับจะสังเกตไม่ได้ถ้ายังไม่ฝึก mindfulness mindfulness คืออะไรครับ mindfulness เป็นอย่างนี้ สมมติว่าเรามีความคิด อยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องราว ประสบการณ์ความคิดผมคิดว่าเรียกว่าประสบการณ์ความคิดแล้วกันนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเนี่ย มันจะถูกประสบการณ์ความคิดตรงเนี้ย วิเคราะห์และประมวลผลและตัดสินใจออกมา ให้เราเกิดเป็นการกระทำ เป็นการกระทำออกมานะครับ อย่างที่ผมเล่าเรื่องพนักงาน2คนนะครับ ถ้าคนคิดว่างานเยอะจังท้ออีกคนคิดรู้สึกว่างานเยอะดีทำให้เราเก่งใช่ไหมเพื่อนๆคิดว่า2คนเนี้ยใครจะทำงานออกมาได้ดีกว่ากัน เหมือนกันครับ เรื่องนี้ มันต้องใช้สมมุติว่าเราอะนะครับ95คนเราเป็นคน 95% ที่คิดแต่รู้สึกว่าเศร้ารู้สึกว่าลบรู้สึกว่างานหนักรู้สึกว่าแฟนไม่รักรู้สึกว่าทุกข์จังนะครับเราจะต้องนะครับฝึกนะครับในการเพิ่ม mindfulness mindfulness เนี่ยจะเป็นตัวกรองอีกชั้นหนึ่งก่อนที่เราจะ สรุปแล้วว่าเราจะคิดอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเราเคยใช้ประสบการณ์ความคิดเราเก่า ว่า ถ้าการคบสมมติเราเคยอกหัก แล้วเราจะอยากจะมีผู้ชายเข้ามาจีบหรือว่ามี อยากจะไปจีบผู้หญิงสมมติถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะกลัวเพราะเรามีประสบการณ์เก่าว่าเดี๋ยวเราโดนทิ้งอีกเราก็จะเสียใจอีกอย่างเงี้ยนะครับหรือคนที่ทำธุรกิจแล้วล้มเหลวหรือหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินหลายๆสิบล้านหรือเป็นล้านเนี่ยแล้วเพื่อนผมบอกให้ทำธุรกิจอีกก็เกิดความกลัว นะครับ เกิดความกลัวอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมันมีจากประสบการณ์เก่าคราวนี้เนี่ย พอถ้ามันกลัวอย่างเดียวมันก็จะได้ไม่ได้ทำอะไรเลยหรือถ้าใครที่แบบว่า ต้องการอยากจะมีคู่ชีวิตนะครับแต่ไม่กล้านะครับเปิดใจให้ใครเข้ามาเงี้ยนะครับมันก็จะไม่สามารถมีคู่ชีวิตมีชีวิตที่สมบูรณ์ได้นะครับคราวนี้เนี่ย mindfulness ก็คือเป็นความคิดที่ พอเราประมวลผลออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย ก่อนจะออกมาเป็นผลสำเร็จว่าเฮ้ยเราต้องการคิดอย่างนี้นะครับ มันจะมีเป็นตัวกรองอีกชั้นหนึ่งตรงนี้มันจะเป็น mindfulness ซึ่งเราจะต้องใช้เขาเรียกว่า สตินะครับ mindfulness เนี่ยในภาษาจริงๆเนี่ยใกล้เคียงกับคำว่าสตินะครับเราต้องหยุดคิดนิดนึงว่า ไอ้สิ่งที่เรากำลังจะประมวลผลเนี่ยเราคิดออกมาปุ๊บเนี่ย ถูกต้องไหมดีหรือยังหรือว่า นะครับหรือว่า คิดอย่างอื่นได้ไหมที่มันเป็น เขาเรียกว่าที่มันได้ดีกว่านี้นะครับที่มันดีอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่าเรามีประสบการณ์อยากทำธุรกิจแล้วเราเคยเจ๊งมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นหนี้เป็นสินความกลัวเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดนะครับเจ้าหนี้โทรทวงหนี้เราทุกวันเลย นะครับบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาเอาบ้านเอารถไปเข้าไฟแนนซ์มานะครับ แล้วเจ้าหนี้โทรทวงเราทุกวันเลยอันเนี้ยบางทีอ่ะเรื่องเล็กๆแค่เนี้ย อาจจะเป็นปม ที่ติดอยู่ในใจเราเรารู้สึกว่าเราเครียดเวลา ธนาคารโทรมาทวงหนี้เรา นะครับวันนี้เราให้เราใจเย็นๆนะครับแล้วลองฝึก ตัวนี้ดูนะครับเขาเรียกว่า mindfulness ในตัวกรองชั้นหนึ่งว่า นะครับ ค่อยๆคิดนะครับว่าแล้วเราจะเดินไปยังไงต่อดีสมมติเรามีหนี้20 ล้านอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปไงต่อดี เราจะใช้หนี้ยังไง นะครับหลายๆคนเนี่ยก็เลือกทางที่ พอมีหนี้20 ล้านธุรกิจล้มเหลวก็ตัดสินใจที่ผิดๆอย่างเช่นไปฆ่าตัวตาย นะครับอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มีการกรองเขาใช้อารมณ์ตอนนั้นนะครับใช้ประสบการณ์ตอนนั้น ในการตัดสินใจเรื่องที่เขาเป็นหนี้แล้วปุ๊บแล้วเขาก็ตัดสินใจไปในทาง ที่เขาคิดนะครับเรื่องนี้ดีกว่า แต่วันนี้นะครับถ้าเรามี mindfulness เนี่ยลองนึกภาพว่า งานที่เราทำอยู่ถ้าเราเป็นลูกจ้างนะครับ งานที่เราทำอยู่เนี่ย เราจะทำไงให้งานเราดีขึ้น นะครับเพราะผมเชื่อว่านะครับทุกๆบริษัทเนี่ยเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขามองเห็นว่า พนักงานคนไหนเนี่ยตั้งใจทำงานเขาก็พร้อมที่จะให้เงินเดือน พร้อมที่จะแบ่งหุ้นให้ด้วยซ้ำไปถ้าพนักงานนั้นโดดเด่นจริงๆมีความพร้อมที่มองว่าบริษัทเนี่ยทำงานทุ่มเทเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทเลยก็มีโอกาสนะครับซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเรามองว่า เราเป็นหนี้20 ล้านเนี่ย เราจะทำอะไรดี นะครับแทนที่เราจะมาคิดว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันช่างโหดร้ายโลกนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน นะครับ เราก็มองว่าเราก็ต้อง ประสบความสำเร็จให้ได้สักในครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราก็ต้องค่อยๆฝึกนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆฝึก จุดแรกที่เริ่มฝึกเลยครับเริ่มฝึกอย่างแรกมันจะมี step ขั้นตอนในการฝึก เริ่มฝึกอย่างแรกเลยครับอย่างแรกเลยครับให้เรานั่งหลับตาก่อน ให้เรานั่งหลับตาปุ๊บ นะครับให้ทำอย่างเงี้ย ทุกๆวันนะครับช่วงแรกเนี่ยจะให้ทำจากการนั่งเฉยๆและหลับตาก่อนเพราะว่าใครที่ยังไม่ฝึกเนี่ยอาจจะยัง ไม่เข้าทันความคิด ในขณะที่ทำกิจกรรมอื่นๆอยู่นะครับแต่ถ้าเราฝึก จนชำนาญแล้วเนี่ยเราจะเท่าทันความคิดเนี่ยในแต่ละวันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกขณะ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราวันนี้นะครับเราลองนั่งนะครับฟังผมวันนี้เสร็จเนี่ยเราลองนั่งหลับตาสัก2 นาที หลับตาเลยครับแล้วก็พยายามหยุดคิด ให้ได้นะครับไม่คิดเรื่องอะไรเลยนะหลับตาแล้วก็หยุดคิดให้ได้อย่างเงี้ยครับสัก2 นาที สมมุติผ่านไป2 นาทีแล้วแล้วลืมตามาแล้วลองคุยกับตัวเองซิว่าเมื่อกี้ เราคิดอะไรไปบ้างกี่เรื่อง นี่คือวิธีการฝึก นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับในการฝึกช่วงแรกเราอาจจะฝึกสักเช้ากลางวันเย็นสมมติเช้าก่อนเข้างานอย่างเงี้ยครับสมมติเราเข้างาน 9 โมงเราไปถึงสัก 8 โมงครึ่ง เราก็นั่งสัก 2-3 นาทีกลางวันเนี่ยกินข้าวเสร็จนะครับก็ฝึกสัก 2-3 นาทีตอนเย็นนะครับก่อนนอน หรือว่ากลับมาถึงบ้านเนี่ยอาบน้ำเสร็จก็ฝึกสัก 2-3 นาทีเนี่ยฝึกเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยนะครับนั่งหลับตาเงี้ยนะครับ แล้วก็ สัก2 นาที แล้วก็มาสรุปกับตัวเองว่า เราคิดเรื่องอะไรบ้างใน2 นาทีนั้นนะครับเชื่อไหมครับว่าตอนที่ผมฝึกแรกๆเนี่ย ใน2 นาทีนั้นเนี่ย คิดเป็นสิบๆเรื่องเลย จะกินอะไรดี ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ย ผมก็พยายามที่จะหยุดคิด พยายามจะหยุดคิดให้ได้เลยว่า พยายามจะหยุดคิดให้ได้ว่าเฮ้ยเราจะไม่คิดอะไรได้ไหมเราหลับตาแล้วเราพยายามจะปล่อยวางแล้วแต่เชื่อไหมครับว่าในครั้งแรกๆที่ผมฝึกเนี่ย คิดเป็นสิบๆเรื่องเลยแป๊บเดียวเองนะ2 นาที นะครับ ดังนั้นพอเราฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับเราก็สรุปกับตัวเองว่าเฮ้ยเราคิดเรื่องอะไรบ้างเพราะความคิดเนี่ยสมองเราเนี่ยวันหนึ่งคิดประมาณ 5-6 หมื่นเรื่องเยอะมากนะแสดงว่าเป็นถ้าเป็นชั่วโมงนึงเนี่ยก็คิดเป็น 1,000-2,000 เรื่องเลยไวมากๆทีเดียวนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ลองมาฝึกดูเช้ากลางวันเย็นคราวนี้พอเราฝึกเช้ากลางวันเย็นได้แล้วเนี่ยนะครับในระหว่างวันเนี่ยพอเราทำได้ปุ๊บ ในขณะที่เราทำงานเขียนหนังสือพิมพ์คอม ทำคอมทำอะไรต่างๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ในช่วงนั้นเนี่ย เราคิดแต่เรื่องงานหน้าตรงหน้าอย่างเดียวไหมหรือเราแวบไปที่อื่น นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราฝึกได้ถึงจุดเนี้ย ว่าเราคิดเรื่องอะไรบ้างเราแวบเราคิดในชั่วโมงนั้นๆเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นกี่เรื่องพอเรารู้ปุ๊บ นะครับแล้วเดี๋ยวไอ้สิ่งที่เราฝึกมาตรงเนี้ยมันจะพาเราไปหาปม ที่เราติดอยู่ ว่าเราติดปมอะไรแล้วเราจะสามารถแก้ด้วยตัวเราเอง นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราฝึกไปจนถึงขั้นที่ว่าสมมุติว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย แล้วลองนึกภาพนะครับเราฝึกมาจนเรารู้แล้วว่าเอ้ยสมองเรามันคิดว่าเหนื่อย นะครับเราก็ลองเปลี่ยนดูนะครับเพราะเรารู้แล้วไงว่าสมองคิดเหนื่อย เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเหนื่อยนอนคืนเดียวก็หาย เราก็ไปต่อเราก็ทำงานต่อยิ่งเราทำงานเยอะขึ้น โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็เยอะขึ้นโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเราก็มากกว่าคนอื่นเพราะเรา มีพลังมากกว่าคนอื่น นะครับหรือบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่า ทำไมเราทุกข์ ทำไมเราท้อแท้ หรือทำไมเราเศร้า พอเรารู้ว่าเราคิดว่าเราเศร้าเนี่ยนะครับ สมองมันก็จะถ้าเรามีมายเนี่ยที่เราฝึกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมาถามว่าเราจะเศร้าทำไมจะเศร้าไปทำอะไร เศร้า1วันกับเศร้า3วันเศร้าเหมือนกันแต่เศร้า3วัน เสียเวลาเยอะกว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าทำไมต้องเศร้า ใช่ไหมครับอย่างบางคนเนี่ยเลิกกับแฟนเนี่ยเศร้าร้องห่มร้องไห้เป็นเดือนเลย นะครับจริงๆอ่ะร้องแค่ชั่วคือเข้าใจว่ามันเขาเรียกว่ามันมีความสัมพันธ์ ที่อะไรอาวรณ์แล้วก็เกิดความเศร้าแต่บางทีเนี่ยเศร้า1ชั่วโมง แล้วไปต่อมันเสียเวลาชีวิตน้อยกว่า นะครับ คราวนี้เนี่ยจะเศร้าไปทำไมเศร้าไปเขาก็ไม่ได้กลับมาถูกไหมครับเขาก็ไม่ได้มา เห็นอกเห็นใจหรือสงสารเรา ชีวิตเราก็ต้องไปต่อนะครับ ตอนเกิดมาเราก็เกิดมาคนเดียว นะครับเราก็เศร้าไปเลยนะครับวันนึง พรุ่งนี้เราก็หายเศร้าแล้วเราก็ไปต่อ นะครับชีวิตมันก็ต้องไปต่อเพราะชีวิตมันสั้นนะครับอยากทำอะไรเราก็ทำเอาให้ประสบความสำเร็จไปเลยแต่ณวันนี้นะครับถ้าเรายังใช้ชีวิตบนพื้นฐานของประสบการณ์เดิมความคิดเราชั้นเดียวที่ไม่มี mindfulness มาคั่นอีกชั้นหนึ่งในตัวกรองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับประมาณ 8-90% ของความคิดเราเนี่ยมันจะพาไปในด้านลบๆพาไปในด้านท้อแท้พาไปในด้านที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นก่อนอื่นเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยครับ เราจำเป็นจะต้อง ดูความคิดเราให้ออกก่อนว่าณวันนั้นเรากำลังคิดบวกหรือคิดลบคิดไม่ดีหรือคิดดีแล้วเราถึงจะ เปลี่ยน ไปเลยครับเพราะว่ามันความคิดเรา ไม่มีใครรู้กับเราว่าเราคิดอะไรแต่เราสามารถเปลี่ยนได้ เลยเราบอกสั่งการสมองเลยครับว่า เราจะไม่คิดแบบนี้เราจะคิดอีกแบบหนึ่ง เราจะคิดให้มันดีคิดให้มันบวก แล้วเดี๋ยวพอเราคิดบวกบวกบ่อยๆนะครับ พลังของแรงดึงดูดนะครับกฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันจะบวกสิ่งที่ ดึงสิ่งที่เป็นบวกบวกเข้ามาหาเราชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุข ต่อให้เรามีเงินเยอะแค่ไหนแต่ถ้าเราคิดแต่ลบๆมันก็จะดึงแต่ความทุกข์เข้ามาหาเราเคยเจอไหมครับคนที่มีตังค์เยอะเลยชีวิตเพียบพร้อมเกิดมาใน ตระกูลที่ดีพ่อแม่ดีครอบครัวดีแต่ติดยา ชีวิตเหลวแหลกชีวิตลบๆก็มีสุดท้ายอะครับ มันอยู่ที่ข้างใน ความคิด ความสุข นะครับจะสุขหรือจะทุกข์ นะครับ จะเศร้าหรือจะดีใจนะครับมันก็อยู่ที่ข้างในตัวเรานะครับผมก็อยากจะฝากเรื่องราวเหล่านี้ไว้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับลองไปฝึกกันดูใครที่รู้สึกว่า อยากจะสุขจากภายในนะครับไม่ได้สุขจาก วัตถุภายนอกนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองเอาตรงนี้นะครับไปฟังแล้วก็แบ่งปันให้กับผู้คนนะครับขอบคุณมากครับ